สวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเจอกันในหัวข้อกำไรขาดทุนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ ความหมายของกำไรกับขาดทุนก่อนเนาะอ่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะ เปิดหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้า อ่ะเปิดหรือยังเอ่ย เปิดแล้วเนาะ นี่เรามาดูความหมายของกำไรกับขาดทุนก่อน อ่ะ อ่า เรามาดูซิ พี่นกฮูก พี่นกฮูกเขาบอกอะไรเรา อ่ะ พี่นกฮูกบอกว่า นิทิศซื้อนาฬิกา ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท นำมาขายต่อให้เพื่อน หนึ่งพันหกร้อย บาท อ่ะ ดูแค่นี้ คำถามแรกที่ ครูอยากรู้เนาะ ได้กำไรหรือขาดทุน นิทิศจะได้กำไรหรือขาดทุน ซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย ขายให้เพื่อน หนึ่งพันหกร้อย เห็นไหมคะ ซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย ขายไป หนึ่งพันหกร้อย ขายมากกว่าที่ซื้อมา แสดงว่านิทิศได้กำไรเนาะ อ่ะ แล้วได้กำไรกี่บาท จะรู้ได้อย่างไรว่าได้กำไรกี่บาท ตัวเลขนี้ง่ายเนาะ ซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย ขายไป หนึ่งพันหกร้อย แสดงว่าได้กำไร หนึ่งร้อย บาท เอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันนั่นเองเนาะ อ่ะ ตอนนี้มารู้ความหมายของคำว่า ทุน ราคาขาย กำไร แล้วก็ขาดทุนก่อนนะคะ อ่ะ ทุน ทุนคืออะไร ที่บ้านนักเรียนเนี่ยหลายคนก็เปิดร้านขายของเนาะ น่าจะรู้ดี คำว่าทุนก็คือราคา ราคาสิ่งของที่ซื้อมา ซึ่งบางคนจะเรียกว่า ราคาซื้อ หรืออาจจะหมายถึงจำนวนเงินที่ใช้ในการลงทุนก็ได้นะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ ทุนก็คือราคาสิ่งของที่ซื้อมา บางคนเรียกว่า ราคาซื้อ หรืออาจหมายถึงจำนวนเงินที่ใช้ในการลงทุน อันนี้เราจะเรียกว่าทุนนะคะ ต่อไปราคาขาย ราคาขายล่ะ หมายถึงอะไร ราคาขายก็คือราคาสิ่งของที่เราขายไปนั่นเองนะคะ ราคาสิ่งของที่เราขายไป อ่ะ ต่อไปกำไร กำไรคืออะไร กำไรก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อขายสิ่งของที่ได้เงินมากกว่าทุน โอเคเนาะ กำไรจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อขายสิ่งของที่ได้เงินมากกว่าทุน อ่ะ ต่อไปขาดทุนล่ะ แล้วขาดทุนคืออะไร อ่ะ ในเมื่อกำไรเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราขายสิ่งของได้มากกว่าทุน แสดงว่าถ้าเราขาดทุน เราต้องขายสิ่งของแล้วได้เงินเป็นยังไง มากกว่าทุนไหม อ่ะ ไม่มากนะ ถ้ามากกว่ามันคือกำไรแสดงว่าขายสิ่งของได้เงินน้อยกว่าทุน อ่ะ จำไว้นะคะ ถ้า ถ้าขายแล้วได้เงินมากกว่าทุนที่เราไปซื้อมาเราจะเรียกมันว่ากำไร แต่ถ้าขายแล้วได้เงินน้อยกว่า ทุนที่เราไปซื้อมาเราจะเรียกมันว่าขาดทุน อ่ะ เสร็จแล้วมาดูต่อ อ่ะ เด็กหญิงคนนี้เขาก็ถามขึ้นว่า เฮ้ย กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ หรือกำไรร้อยละห้า หมายความว่าอย่างไรคะ อ่ะ ถ้าดูอย่างที่นกฮูกบอกตรงเนี้ย อันนี้ง่ายเป็นตัวเลขใช่ไหมคะ เป็นตัวเลขเรารู้เลยว่ากำไรเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกมาเป็นแบบนี้ล่ะ กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือกำไรร้อยละห้า หมายความว่าอย่างไร อ่ะ เราไปดูซิว่าหมายความว่าอย่างไร นี่ไง กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือกำไรร้อยละห้า ก็หมายถึง ทุน หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไร ห้า บาท คำว่าเปอร์เซ็นต์ เคยบอกเนาะ คำว่าเปอร์เซ็นต์เราต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย เสมอ คำว่าเปอร์เซ็นต์ คำว่าร้อยละ เปอร์เซ็นต์กับร้อยละคือความหมายเดียวกัน ต่างกันที่การเขียนกับการถาม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยละห้า ร้อย ละห้าก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายเดียวกันนะคะ เราจะเทียบกับ หนึ่งร้อย เสมอจำไว้เลย กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือกำไรร้อยละห้า หมายถึงทุน หนึ่งร้อย บาท ขายได้กำไร ห้า บาทนะคะ อ่า เอาใหม่นะ กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือกำไรร้อยละห้า หมายถึง เรามีทุนอยู่ หนึ่งร้อย บาท แล้วเราขายได้กำไร ห้า บาท แสดงว่า เราขายไปในราคาเท่าไหร่ ก็เอาทุนของเราคือ หนึ่งร้อย บวกกับกำไร ห้า บาท เราขายไปในราคา หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ โอเค ต่อไปขาดทุน ขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือขาดทุนร้อยละห้า หมายความว่าอย่างไรคะ อ่า เด็กหญิงคนนี้ก็สงสัยต่อเนาะ อ่ะ ก็ถามมา เด็กชายคนนี้ก็ตอบเพื่อนไปว่าขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือขาดทุนร้อยละห้า หมายถึงเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุนเราจะเทียบกับ หนึ่งร้อย เสมอนะคะ เมื่อไรก็ช่างถ้ามีคำว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีคำว่า ร้อยละ ไม่ว่าจะเป็นขาดทุนหรือได้กำไร เราต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย อ่ะ ถ้าขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะหมายถึงว่ามีทุน หนึ่งร้อย บาท ทุน หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุนไป ห้า บาท ถ้าขายขาดทุน เอามาทำอะไร เอามาบวกหรือเอามาลบ ถ้าขายขาดทุนเราต้องนำมาลบค่ะ ถ้านำมาบวกเราจะเกินทุนทันที อันนั้นเรียกว่ากำไร ถ้าขาดทุนต้องนำมาลบ แสดงว่า ทุนหนึ่งร้อยบาท ขายขาดทุนห้าบาท แสดงว่าเราขาดทุนห้าบาท เราก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือเก้าสิบห้าถูกต้องนำมาลบกันนะคะ ยังไงจะรู้ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนต้องเทียบกับทุน จำไว้นะ จะรู้ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนต้องเทียบกับทุน ถ้าขายได้มากกว่าทุน เราเรียกว่ากำไร ถ้าขายได้น้อยกว่าทุน เราเรียกว่าขาดทุน อ่ะ จะรู้ว่าได้กำไรหรือขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องเทียบกับทุนหนึ่งร้อยบาท บอกแล้วเนาะคำว่าเปอร์เซ็นต์ หรือคำว่า ร้อยละ เราต้องเทียบกับหนึ่งร้อยเสมอ อ่ะ ตอนนี้เรามาดู อ่ะ พอนักเรียนศึกษาหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูแบบฝึกหัดของเรา แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ เราเรียนหยิบแบบ <coughs> หยิบ <coughs> หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วเปิดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดตามคุณครู อ่ะ ตอนนี้ครูอยู่ในแบบฝึกหัดนะ หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ โอเค กำไรกับขาดทุนให้บอกความหมายของสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เหมือนเมื่อกี้เลย แต่นี่เป็นกำไร อ่ะ ข้อหนึ่งบอกว่ากำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ กำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไร เราต้องเทียบกับอะไรเอ่ย เปอร์เซ็นต์ ถูกต้องเทียบกับหนึ่งร้อย อ่ะ แสดงว่าทุน หนึ่งร้อยบาท ทุนหนึ่งร้อยบาท ตรงนี้บอกว่ากำไรใช่ไหม เราก็ต้องบอกว่า ขายได้กำไรเก้าบาท เพราะโจทย์ถามกำไร เราก็ตอบกำไร อ่ะ ทุนหนึ่งร้อยบาทขายได้กำไรเก้าบาท แล้วเราขายได้ อ่า รวมแล้วเราขายไปในราคาเท่าไหร่ แสดงว่าเราขายไปคำว่ากำไรให้นำมาบวกใช่ไหมลูก ทุนหนึ่งร้อยบวกกับกำไรเก้าบาท แสดงว่าเราขายไปหนึ่งร้อยเก้าบาท ถูกต้องง่ายไหม อ่า หน้านี้ง่ายเนาะ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ให้นักเรียนทำเองนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูข้อสองใหญ่ด้านล่าง ข้อสองใหญ่ด้านล่าง อ่ะ ตอบคำถามต่อไปนี้ อ่ะ ตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่งบอกว่าพิมพ์ซื้อผ้าเช็ดหน้าราคาหนึ่งร้อยบาท นำไปขายได้กำไรอีกแล้ว ได้กำไรยี่สิบบาท พิมพ์ขายผ้าเช็ดหน้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ข้อหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเว้นไว้ให้นักเรียนทำเอง เพราะคำว่ากำไรเราชินกับการหากำไรแล้ว เดี๋ยวครูพาทำขาดทุนเนาะ แล้วเดี๋ยวกำไรนักเรียนทำได้อยู่แล้วล่ะ ข้อสอง ร้านค้าซื้อแก้วน้ำพลาสติกมา ราคาหนึ่งร้อยบาท อ่านไปพร้อมครูนะ แต่พบรอยตำหนิจึงขายให้ลูกค้าขาดทุน สามสิบ บาท ร้านค้าขายแก้วน้ำพลาสติกขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม โจทย์ไม่ได้ถามว่าขาดทุนกี่บาท เพราะเรารู้แล้วว่าขาดทุน สามสิบ บาท แต่ข้อนี้โจทย์ถามว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามเป็นเปอร์เซ็นต์ เราต้องตอบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะ โจทย์ถามว่าร้านค้าขายแก้วน้ำพลาสติกขาดทุนกี่บาท เราก็ตอบนะคะอ่ะโจทย์ถามขาดทุน เราก็ตอบขาดทุนนะลูก ขายแก้วน้ำพลาสติก โจทย์ถามว่าร้านค้าขายแก้วน้ำพลาสติกขาดทุนกี่บาท เราก็ตอบว่าขายแก้วน้ำพลาสติก โจทย์ถามว่าขาดทุน เราก็ตอบว่าขาดทุน เห็นไหมลูก กี่เปอร์เซ็นต์ ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามเป็นเปอร์เซ็นต์ เราตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ เอาเปอร์เซ็นต์มารอไว้เลย ขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็มาดู เขาบอกว่าขาดทุน สามสิบ บาท คำว่าเปอร์เซ็นต์เราต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย คำว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เราต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย แต่ข้อนี้เห็นไหม โจทย์เขาเทียบกับ หนึ่งร้อย ให้เรา โจทย์เทียบโจทย์ให้ราคา หนึ่งร้อย มาแล้ว เราไม่ต้องไปแปลงตรงนี้ให้เป็น หนึ่งร้อย เลย ในเมื่อเป็น หนึ่งร้อย แล้วสบายเลยนักเรียนตอบได้เลยค่ะ ถ้าเทียบกับ หนึ่งร้อย แล้วแสดงว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์คะ ก็ขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่โจทย์ให้มาเลย โอเคเนาะ ข้อไหนโจทย์ถามขาดทุน เราตอบขาดทุน ข้อไหนถ้าโจทย์ถามได้กำไร เราก็ตอบได้กำไร โจทย์ถามเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามเป็นร้อยละ เราก็ตอบเป็นร้อยละ อ่ะ แต่บังเอิญหน้านี้ถามเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกข้อเลย นักเรียนก็ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกข้อเลยนะคะ โอเค หน้านี้น่าจะไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนทุกคนเนาะ อ่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนน่าจะทำได้นะคะ อ่ะ อย่าลืมครูฝากหนึ่งเรื่อง อย่าลืมท่องสูตรคูณด้วยนะคะ ท่องทุกวันนะคะ อยากให้ท่องสูตรคูณทุกวัน ท่องให้ใครฟังก็ได้ ท่องให้หนูไปยืนหน้ากระจก ท่องให้ตัวเองฟังนั่นแหละดีที่สุด อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ